เกมนี้ต้องเป็นเกมที่สงบสุขมากๆแน่ๆ
ยายสิงกูยา
ฟังเพลงนั่นสิ ฟังเพลงนั่น ทุกอย่างจะต้องดูดี ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย อุ๊ยตัวแก้วกู เกมนี้จะต้องเป็นเกมที่บันเทิงที่สุดและสงบสุขที่สุด เราก็ไปทำภารกิจง่ายๆ ทำภารกิจธรรมดา หาเงินเลี้ยงชีพ โอ๊ย เอาเข้ามาเข้าบริษัท เอาเข้าไปแล้วก็ออกไปผจญภัยต่อ มีความสุขกับเพื่อนๆ
พี่พี่อย่าทิ้งกู ไอ้พี่
แน่นอนเกมสงบสุขแน่นอนเกมแบบนี้เกมแนว farming เลย ว้า ฮ่าฮ่า แก้วน้ำ500 บาท ค่อยๆวาง ค่อยๆวาง วับ โอ้โห
อย่าเข้าใกล้ชาคิดนะ
เป็นไรอะ
มันติดเชื้อ
แล้วคือตายเลยปะเนี่ย
ยัง
ออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วระวังระวัง
อ๋อมันสิงร่างเหรอเฮียเอ้ยระวังระวังระวัง
ไอ้ ยายสิงกูยา
ไม่ ชาคิด ไป ไปแล้ว อะไร อุ๊ย ตัวแก้วกู
มันไม่ต้องใช้รถก็ได้ ยัดไปเลย
อันนี้คือโอเคเข้าแล้วนะ
เอายัง
เอาไปเลยไม่มีอะไรแล้ว
เข้าเลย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 
<laughs> โยนแม่งออกไปข้างนอก
อู้เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่วิทยุแล้ว ไอพีโดนเหรอ
ตัวเหี้ยอะไรก็ออกมาดิวะ
เอออุ้ยเชี่ยอะไรตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
ไหนอะ
มันเดินนั่นอะมันเป็นแบบตุ๊กเหมือนตุ๊กตาเดินสี่ขา นี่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 
พระเพชรเหรอ
นี่ เตเตเต เต เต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  อู้นั่นตัวอะไร มัน ไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอ้ยังหนัก โอ้ shit อ่ะ ทำเสียของหมด
ตัน
ไม่มีของด้วยไอ้สัตว์
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยมันมามันมามันมา
กระทืบดิ กระทืบมัน
ยิบ
ว้าโอ้
ไปไหนมึงจะไปไหน
พอแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยพอพอ
โอ้ยโอ้ยมันมาสองตัวมันมาสองตัว มันมาสองตัว
กูเอาของ2,000กูเอาของ2,000ตีน
1,400
โอ้ shit กลับบ้าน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 ทุกคนกลับบ้าน
อยู่ไหนอะหาทางกลับไม่เจอ
กลับบ้านทุกคนกลับบ้าน
เรา
โอ
มีแมป้เปิดแมป
โห ห
โอ้เยอะเยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
ู กูเอาชาคิดตีได้ปะเอาหัวชาคิดฟาดได้ปะ
ไม่ได้ อุ้ยเจ็บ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 เอาหัวจะคิดตีได้ไหม
ตีไม่ได้ตีไม่ได้ ชาคิดไม่มีประโยชน์เลย ถึงตรงนี้โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยจะตายแล้ว
ไปเถอะไปเถอะไปแล้วนะไปนะ ไปแล้วนะ ชาคิดมากับกู โอ้โห
ได้
กูจะตายละ
ฮิวมันก่อนโอ้ไม่ทันแล้วมา
อ่ะ
โอ้ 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 เออ โอเค โอเคเพื่อนกูตื่นแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกลับมาเกิด
ไปช่วยพีก่อนไปช่วยเอาหัวพีมาก่อนนั่นปะนั่นหัวพีปะไม่ใช่ พี
กลับทางไหนอ่ะ
โอ้
กิฟเปิดแมปกดเปิดแมป กูเจอหัวไอพีแล้วแต่กูไม่เจอกิฟ
มันจะมีลูกศรเห็นไหมลูกศรจะเป็นตุ่มสามตุ่มอ่ะ
ได้ก็เดินตามมาอยู่แต่ว่าหาไม่เจออะ หาเชือก
<laughs> ไม่เจอ
หาเสียงอ่ะ
เดินตามมันอยู่ทำไมจะหาไม่เจอ What the fuck ก็เดินตามเส้นมาสิ
มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ กิฟโอเค
แล้วไอ้นี่ก็เก็บของไม่สนที่อะไรเลย
เล่นมันดิเล่นมันดิ
ก็มันจะเก็บได
เล่นมัน้ดิเล่นมัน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 ดิ
เอาประตูฟาดมัน เอาประตูฟาดมัน
อะไร
กูโดนอะไรอ่ะช่วยกูด้วยดิกูโดนอะไรไม่รู้
โอ้ยทำไมมึงเสียงแหลมอู้
โดนอะไรไม่รู้แล้ว
ไหนวะ
ไอพี่เสียงแหลมอุ้ยอุ้ยอย่ามองอย่ามองอย่ามองเพื่อนอย่ามองอย่ามอง
กูโดนอะไรไม่รู้กูโดนอะไรไม่รู้แล้วกูตาย
มึงอย่ามอง ไอ้มึงต้องแบบ
มึงมาคุยแล้ว
ว้า กิฟอยู่ไหนนะ เอ๊ะสวัสดีกิฟ
ว่าไง
อ่ะ เหลืออะไรอีก
นี่ไงเหลืออันนี้เหลือเจ๊กัน
โอ้ ว้า
<laughs> เหลือไอ้นั่นอ่ะมึงเห็นรูปเสือข้างหน้าว่าใหญ่
อ๋อ
เจ๊กันแตกแล้ว
เก็บ <laughs> กูรู้เลย กูรู้เลย คิดว่าถุงถึงนู่นจะเหลือเท่าไหร่
<laughs> แค่ไอ้เฮียนี่อันเดียว
โอ๊ยสองโอ้โห
อ่ะเจค่อยๆลากมันเข้าไปกูจะ
ไม่
เข็นรถ
รถอะทีหลังได้รถมันไวกว่าช่วยกันขนอันนี้เข้าไปก่อนเพราะอันนี้คนเดียวมันก็ไม่เข้ามันไม่ขยับ เข้าไปอีกโอเคดันเข้าไป
เนี่ยมันไม่ทัน
ดันรถเข็นเข้าไป
ร้านเข้าไปยังไงวะ
ยัดได้แค่นั้นแหละปล่อยทิ้งเลยโอ้ยเฮ้ย เก็บระวัง
วะ แหม ต้องหาเงินอีก10,000อีสัตว์ มันเข้าไปไม่หมดเว้ยมันทับของเลยพังเว้ย
โอ้จะ
โอเคมีมอน เป็นตัว เดิน ขึ้นบันไดผ่านหน้าตรงนี้ไป
มีมอนด้วยเหรอ
ใช่
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยเอาว่า คิดแบกว่ะคิดแบกว่ะฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ฝืนฝืนเอ้ย
ได้เวลา
เอ้
มาแล้วมาแล้วเก่งมากเก่งเก่งมาก
คิด
ยของ
เอาว่าเอาว่า
เก่งมาก
จริงของแท
เอาว่าคิดแบกว่ะคิ
เก่งมากโอ้โห
้
ดได้เวลาคิดแบกว่ะ
กลับบ้านกลับบ้าน ว้า โอ้โห
กูเพิ่งเดินมา
ไอพี่ ลาก่อน
เพื่อนน่ะ
อุ้ยชาคิดเกิดแล้ว
นึกว่ามอน
ไอ้เหี้ยมันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้องช่วยด้วย
อุ้ยอุ้ย
ดึงหน่อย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 
ดึงดึงดึงคิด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 
ช่วยกูด้วย
ดึงคิดดึงคิดดึงคิด
ดึงไม่ได้อ่ะ
กูพยายามจะไม่มองกูพยายามแล้วเมาส์กูสุดแล้ว
<laughs> มันดึงไม่ได้ไอ้เหี้ย
คิดทำไงรู้ไหมไปละ
ไอ้เหี้ยพี่อย่าทิ้งกู ไอ้พี่ ช่วยด้วย
มันต้องดึงยังไง ดึงยังไง
มัน
ดึง
ดึงไม่ได้อ่ะมันให้เลือดได้เรื่อยๆอ่ะ
โอ้ ช่วยกันดึงช่วยกันดึงช่วยกันดึง
ช่วยกันดึงกับมุก
ช่วยกันดึงเออ
ไปคิดเนี่ยกูเอาแล้ว
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เจมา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 
ขนอะไรวะ
มามามาเอามา
โอ้
อะไร
เพชร
เจมันทำอะไร
เอาเชี่ยชาคิด
มันยกได้มัน
อันนี้ก็ได้มา นี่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  ช่วยกันยก
ไม่ต้องช่วยก็ได้เดี๋ยวยกเองเดี๋ยวไปเอาไปเองปล่อย
แน่ใจนะเก็บ
เออเขายกเองได้เจ
เออ
จำไว้จำไว้
ไว้ใจนะไว้ใจนะ นะ
เขายกได้เจมันจำไว้มันจำไว้เขายกได้
กูจะบ้า ได้เวลาตื่นแล้วได้เวลาตื่นแล้ว ฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นม
เอ้ ย
เฮ้
า
ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
โอ้ชิตมาแล้ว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 
กำลังนั่งดูหนัง
มันขโมยตังค์มันขโมยตังค์มันขโมยตังค์
เอ้ยมันโยนของมันโยนของไม่ขโมยของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย
มันโยนใส่กูนี่แหละอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยมึงโดนตังค์300ฟาดหัวแน่ อย่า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 
ขับรถชนแม่งดิอุ๊ย
อุ้ยตายหนึ่งเลย
โดนเอาเงินฟาดหัวไอ้เหี้ย
มันยังอยู่นะมันยังอยู่นะทำอะไรสักอย่างต้องทำอะไรสักอย่าง
ไอ้สัตว์เราตัง ตังมาแล้ว
ต้องทำอะไรสักอย่าง
ตังมาแล้ว ตังจริงจริง
<laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ตายยัง
ไม่ตายหนีเลยไอ้เหี้ย
มาแล้ว
ผีเด็กข้างหลังไอเด็กข้างหลังไอเด็กมึงระวัง ไอเฮีย
โดนเลื่อยโดนเรียบร้อย
ไอเด็กไอเฮียนี่
ไอเด็กเป็ดไอเหี้ยไอเหี้ยเด็กเป็ดไอสัตว์
มันถือเลื่อยปลาใส่ถือเลื่อยปลาใส่
มึงโดนเงินฟาดหน้ามึงโดนเงินฟาดหน้าเฮ้ยกู
เออกูโดนเงิน
อ๋อถ้ามัน
โอ
ฟาดหัว
กด้ทัน
เอ้ย
ไอเฮียทำร้ายร่างกายกู
บาย
เฮ้ยเฮ้ย
ผีตุ๊กตาผี
ไอสัตว์ตุ๊กตาผีมึงชนะ
เฮ้ยไอ้เจ๊
โดด
โดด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 
อุ้ยแตก โอ้ยดับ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 
ว้า ว้า
ไอ้ยอย่า
ว้า
โอ้ย
ว้า ว้า ไอ้กิ๊บไอ้กิ๊บตายตอนไหนวะ